Can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหมให้รู้สักที
ก็คือไป outing ใช่ไหม แล้วก็คือที่เลื่อนเวลาเยอะเพราะว่าเพิ่งถึงบ้านตอนแรกคิดว่าจะถึงบ้านเร็วแต่สรุปก็คือถึงบ้านช้ากว่าที่คิดไว้ แล้วก็นอนกับน้องซินดี้ที่เป็น buddy นะครับ แล้วก็มีน้องๆมาเยี่ยมเยียนเยอะ เช่นน้องวาวาและเบอร์รี่เป็นต้น แล้วก็มีเพื่อนๆเรามาเยี่ยมเยียนเหมือนกัน มีพี่เนวมาตอนเช้ามาหนีบผมทำการแสดงอะไรบ้าง คือตอนแสดงคือแบบว่าเหมือนเรานับเลขกันใช่ไหม แล้วก็แบบว่ามีพี่แบบว่าผู้บริหารอีกคนนึงอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนแบบว่าน้องโมเน่คิดว่าให้แบบแสดงเป็นอะไรอาตมาแล้วยมเดียว ซึ่งน้ำมนต์ไม่เคยดูหรอกแต่ว่าก็ได้แล้วก็น้ำมนต์กับน้องโยเกิร์ตเล่นเป็นต้นไม้ก็เลยต้องแบบว่าไปหยิบใบไม้มาแล้วก็แบบโพสท่าแล้วคือแบบว่าเหมือนน้องโยเกิร์ตก็บอกว่าพี่น้ำมนต์โพสท่าไม่แกนเลยอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบว่าพี่ต้องโพสยังไงให้มันแกนอะโยเกิร์ต ตลกมาก กลุ่มของพี่โรสก็ตลกแบบว่าโดนนางยักษ์จับมา แล้วก็มีพระไพมณีป้าที่มาช่วยอะไรเงี้ย ตลกมากแล้วเมจิเล่นเป็นนางยักษ์ แล้วน้อง เจลลี่เล่นเป็นคนที่มาช่วย ตลกมากแล้วเมจิก็มัน accent ใหญ่เกินทุกคน ของ SA อันนั้นอะที่ทุกคนเห็นเกดอะคือของ SA มันตลกมาก ตลกแบบอันนั้นอะตลกมาก คือตลกแบบฮามาก แล้วคือ SA ไม่พอแล้วต่อมาเป็นใคร น่าจะพี่โรสหรือพี่ต้อมไม่เลยของพี่ต้อมก็น่ารักเลยพี่ต้อม <laughs> แบบ ใส่ปีกนางฟ้าคือฮาโครสนั่นแหละทุกคนแล้วกลุ่มสุดท้ายเป็นพี่จ๊อบแล้วคือแบบตอนแรกคิดว่าของแบบพี่ต้อมฮาแล้วของพี่จ๊อบคือเป็น MVP แบบจริงๆคือมันตลกแบบตลกมากมันไม่เคยมีอะไรตลกขนาดนี้มาก่อนเลยทุกคนเฮ้ยเราถึงทุกวันนี้นะคะใช่คือเหมือนเขาให้เขียนว่าขอบคุณอะไรเงี้ยก็เลยคือแบบว่าจะเขียนว่าสู้ๆต่อไปก็รู้สึกว่าแบบมันก็ไม่ใช่เราอะไรเงี้ยที่เป็นเราก็คือขอบคุณที่คือเหมือนแบบว่าวันนั้นเราก็คุยกันแล้วคือแบบร้องไห้แบบร้องไห้เยอะมากร้องไห้แบบร้องไห้เยอะมากแล้วก็เหมือนคุยกันอะไรเงี้ยว่าทำวงอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยทั้งหมดทั้งมวลที่คุยกันอะมันก็เลยกลายเป็นคำว่าเหมือนแบบที่แบบเรามันคุยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะกลายเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือขอบคุณที่ทำวงต่ออะไรอย่างงี้รู้สึกว่าจริงๆแล้วคือแบบว่าก็เหมือนแบบว่าเคยคุยกับน้องโยเกิร์ตแค่แบบว่านิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คุยกันบ้างอะไรเงี้ยแบบเวลาเจอตามงานอะไรเงี้ยแบบเพราะในหอก็ไม่ค่อยเจอกันแล้วแบบว่าพออยู่กลุ่มเดียวกับโยเกิร์ตก็เลยได้คุยกับโยเกิร์ตเยอะมากแล้วพอแบบว่าเหมือนตอนเย็นๆแล้วอะไรเงี้ยตอนค่ำอะไรเงี้ยเขาก็เหมือน feel เหมือนรับน้องอะแบบจุดเทียนต่อๆกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบได้คุยกับน้องโยเกิร์ตบ้างอะไรเงี้ยน้องโยเกิร์ตก็แบบว่าบอกว่าดีใจที่ได้คุยกันอะไรเงี้ยได้คุยกับรุ่น3แทบทุกคนเลยแต่ว่ายกเว้นพี่ข้าวฟ่างเจ้าเข็มเฟรมแล้วก็พี่ยาหยีเพราะเหมือนวนเป็นวงกลมแล้วเหมือนวนแล้วมันไม่ครบแล้วก็กลายเป็นว่าสักอย่างอะทุกคนก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้คุยกัน แต่แบบว่าพอคุยกับแอดดี้แล้วแบบร้องไห้แบบว่าตอนแรกอะคือร้องไห้มาทั้งวันแล้วที่แบบคุยกันช่วงกลางวันใช่ไหมคะพอมาตอนเย็นคุยกับแอดเอแล้วร้องไห้ <laughs> ร้องไห้เลยอะร้องไห้แบบแอดเอก็พูดถึงอะไรเงี้ยก็เล่าให้ฟังแบบเนี่ยตอนออดิชั่นอะไรเงี้ยแล้ว ร้องไห้จบพอมาคุยกับพี่เชยร้องไห้ร้องไห้คุยกับทุกคนแล้วร้องไห้หมดเลยมันก็พูดให้กำลังใจทุกคนพูดเขากำลังใจ staff อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมแต่ว่าก็พูดว่าขอบคุณนะคะที่แบบว่าทำวงต่อถึงทุกวันนี้แบบเหมือนตอนก็พูดถึงแบบซิงเกิลไอตากาต้าว่าแบบว่าจุดเริ่มต้นเหมือนแบบมีคน pre-order แค่แบบประมาณ 17,500 แผ่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่เขาก็เล่าให้ฟังนะพี่ต้อมก็เล่าให้ฟังอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนพอตอนพูดตอนจบแบบเหมือนพอรุ่น5เหมือนเขารุ่น5ใครพูดไหมอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบว่ามีสาวน้อยที่แบบว่าน้องแบบเหมือนไมค์วนมาน้องก็เลยเหมือนขอพูดอะไรเงี้ยแล้วก็มีน้ำมนต์ที่เหมือนพี่โรสก็อยากฟังน้ำมนต์พูดอะไรเงี้ยคือแบบตอนนั้นตกใจมากที่พี่โรสเรียกแบบพี่เขาก็เรียกน้ำมนต์ก็เลยพูดว่าขอบคุณนะคะที่แบบว่าใน 17,000คือมันตอนนั้นมันร้องไห้เลยนะทุกคนแบบว่ารู้สึกเหมือนแบบเขาก็พูดถึงว่างานจับมือครั้งแรกมันแบบว่าอยู่ในห้างที่แบบว่าอยู่ชั้นใต้ข้างใต้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยซึ่งน้ำมนต์ก็นึกภาพออกเลยเพราะว่าก็คือก็ไปมาเหมือนกันไงทุกคนนึกออกว่าแบบไปมาเหมือนกันนะคือแบบ pre-order มา2แผ่นอะแล้วก็ไปกับน้องสาวไปกับจ๋าอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปมาด้วยกันจริงๆแบบไปเจอจริงๆว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแบบซิงเกิลแบบอาตากาต้าโคสุฟอร์จูนคุกกี้โชนิจิคิมาเมโลดี้อะไรเงี้ยคือแบบไอ้สิ่งอันเนี้ยคือไปมาหมดเลยแล้วก็เห็นเพื่อนจริงๆเหมือนทุกคนเคยไปต่อแถวแบบว่าเข้างานจับมือที่แบบนั่งในหอว่างใช่ไหมคะคือแล้วมันก็เป็นคนที่แบบไปนั่งรอในว่างเหมือนกันอะไรเงี้ยคือก็รู้สึกว่าแบบผ่านมาจริงๆแล้วคือพอเขาพูดเล่าอะไรให้ฟังอ่ะก็ซึ้งทุกอย่างเลยซึ้งแบบซึ้งทุกอย่างเลยเพราะว่าเขาว่าอยู่เป็นเบื้องหลังตรงนั้นแต่ว่าเราก็เป็นคนนึงที่ได้ไปงานตรงนั้นอะไรเงี้ยมันเลยแบบว่าหูแบบทุกคนนึกออกไหมอะไรเงี้ยแต่พอแบบพี่โรให้น้ำมนต์พูดก็เลยแบบขอบคุณนะคะที่แบบว่าทำวงมาถึงทุกวันนี้ทำให้แบบว่าแฟนคลับในวันนั้นแบบว่าเหมือนแบบได้เข้ามาในวงนี้ในตอนนี้อะไรเงี้ยเพราะถ้าเขาไม่ทำวงต่ออะไรเงี้ยก็แบบว่าเราก็คงไม่มีโอกาสเข้ามาอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าพูดว่าจริงๆแล้วแบบ 17,500 แผ่นอันนั้นนะมันอยู่กับน้ำมนต์2แผ่นอะไรเงี้ยที่ให้พี่เชอร์เซ็นไปแล้วอันนึงแล้วก็รู้สึกแบบดีใจมากที่เขาทำวงต่อใดๆทั้งหมดทั้งมวลก็พูดประมาณนี้แล้วก็มีเรื่องความลับอีกที่ยังพูดไม่ได้แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจนออกไปแบบว่าผ่านไปแล้วอีกเป็นปีจะพูดได้ไหมแต่ว่าถ้าพูดได้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังขอติดไว้ก่อนนะคะถ้าเกิดพูดได้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังแต่ว่าคิดว่าตอนนี้น่าจะพูดไม่ได้มันไม่มีทางลืมแน่ๆเพราะว่าพูดเสร็จอะแล้วพอแบบว่ามีคนแบบว่าตอบกลับมาคือแบบร้องไห้หนักมากร้องไห้หนักกว่าเดิมตอนแรกแบบว่าร้องไห้แบบร้องไห้แล้วนะแต่พอเขาพูดกลับมาแบบว่าอะไรเงี้ยคือมันพูดไม่ได้แต่พูดเขาพูดกลับมาแล้วร้องไห้แบบจนเพื่อนแบบว่าน้องมันร้องไห้แล้วเพื่อนแบบนั่งปลอบ แต่แบบนั่งก้มตาร้องไห้อยู่คนเดียวตอนนั้นทุกคนเศร้ามากแต่ว่าคุยกับพี่จ๊อบด้วยพี่จ๊อบบอกว่าขอบคุณนะที่แบบว่าเลือกมาเข้าวงอะไรเงี้ยแบบว่ามาเข้าวงนี้อะไรเงี้ยแบบขอบคุณมากๆอะไรเงี้ยก็คุย
ซินดื้อไหมสรุปไม่นะทุกคนซินดี้เรียบร้อยมากเหมือนน้องซินดี้แบบตอนนั้นนะน้ำมนต์ยังไม่กลับห้องแล้วน้องซินดี้ก็ทักมาว่าห้องรกนิดนึงนะคะเดี๋ยวแบบว่าพรุ่งนี้หนูเก็บให้อะไรเงี้ยพอเปิดเข้าไปในห้องมันไม่รกเลยทุกคนแบบไอห้องเพื่อนข้างๆไอพวกนั้นอะรกกว่าเยอะมาก คิดว่าซินดี้เก่งไหมแต่ซินดี้บอกว่าดีใจมากที่ได้พี่น้ำมนต์เพราะว่าเป็นคนที่ไม่เกรงอะไรอย่างงี้
อ๋อเรารู้สึกว่าการไป outing ทำให้คุยกับพี่เชอร์ง่ายขึ้นรู้สึกว่าเรา น่าจะสนิทกันถ้าเกิดว่าผ่านไปหลังจากนี้หมายถึงว่าเราน่าจะสนิทกันได้เพราะเราดูชอบอะไรเหมือนกัน
เราจะบอกว่ามีคนแต่งเป็นแอดเอประมาณ3คนคือน้องแพนเค้กไอ้นิยาแล้วก็ไอ้ไข่มุกตลกมากแล้วแบบเหมือนจัดแบบพลุงพลังเหมือนเป๊ะเป๊ะแบบเป๊ะเออจริงทุกคนตอนแรกรู้จะมีคนเป็นโคเป็นชีให้ดินเดี๋ยวปีหน้าน้ำมนต์โคเป็นพี่เชื้อน้ำมนต์เลิกกินน้ำหวานได้แล้วเดี๋ยวทดลองแล้วโคเป็นคุณชีให้ดินสวัสดีค่ะพวกเรา BNK48 ค่ะ สวัสดีค่ะแค่ทุกพอเชร์พูดว่าแคปให้ทุกคนพูดว่าเชร์นะคะแคปเชร์แคปเชร์แคปเชร์สวัสดีค่ะพวกเรา BNK48 ค่ะ มีอะไรอีกอะพี่เชอ คิดออกแต่บทดุอะพี่เชอแล้วถ้าเธอต้องเดบิวต์แล้วสู้ๆทำกันให้หนักๆที่15ออกให้มันเยอะๆเลยออกให้มันเยอะๆออกให้มันจริงจังส่งงานด้วยก็มีอะไรอีกเชออยู่ตรงนี้เชอเหนื่อยมาก ฝาก BNK48 ด้วยนะคะ
โดนดุบ่อย ทุกคนช่วงแรกๆมันน่าจะโดนดุบ่อยอยู่แล้วแหละเพราะว่าเหมือนเราเพิ่งเข้ามาเราต้องแบบจริงจังกับการเดบิวต์
นั่นแหละทุกคนก็คือขอให้ทุกคนส่งกำลังใจให้น้ำมนต์เป็นหนึ่งใน member ที่ได้เดบิวต์ด้วยนะคะ แต่ว่าแบบรู้สึกว่าพี่เชื่อเขาภูมิใจกับรุ่น3มากๆเลยนะแบบที่ไป outing มาแล้วเห็นนะแบบเขาดูภูมิใจกับรุ่น3มากแบบว่าเหมือนแบบเขาแบบว่าปั้นรุ่น3มากับมือเขาอะไรเงี้ยเขาดูภูมิใจกับรุ่น3
อ๋อแล้วแบบว่าเหมือนเขาให้มีให้แต่งตัวแบบว่าตามธีม BNK อะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่พี่ฮูปเห็นพี่ฮูปเป็นครูเออะเพราะว่าแต่งตัวตามธีม BNK แล้วน้ำมนต์อะก็แต่งเป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันจะแต่งเป็นแฟนคลับเพื่อนอันนี้ก็ได้แต่งเป็นแฟนคลับเหมือนกันแล้วแอลก็ถามว่าเออแต่งเป็นอะไรเพราะแบบว่าเหมือนมีจับกลุ่มแล้วก็อยู่กับแอลด้วยรอบนึงแล้วก็แบบอ๋อเดี๋ยวแต่งเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยแอลบอกว่าเอ้าไม่แต่งก็เป็นอยู่แล้วนี่ น่าเกลียดมากเฮาว่ากับซินดี้คือตอนนั้นเดินมาเอาของที่ห้องคือเพื่อนคนอื่นไอ้พวกแบบว่าเพื่อนน้ำมนต์คนอื่นอยู่ห้องข้างๆกันแล้วอยู่เขาพอดีเป๊ะข้างๆกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้อยู่ห้องเท่าไหร่แล้วเหมือนแบบน้องซินดี้คงเหงามั้งว่าก็เลยเหมือนมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วน้องก็เดี๋ยวน้องก็กลับไปอะไรเงี้ยพอเปิดประตูเข้าไปก็เจอซินดี้แบบหลับอยู่แล้วน้องหลับหน้าตาดีมากทุกคนแบบซินดี้หลับหน้าตาดีมากแล้วแบบหน้าแบบหลับแบบ
ปิ๊งปิ๊งอ่ะคนอื่นนอนหลับไงไม่น่ารักหรอกคือน้ำมนต์ไม่เห็นคนอื่นหลับไงเห็นแต่น้องซินดี้หลับเพราะว่าเรานอนด้วยกันก็เลยเห็นน้องซินดี้หลับแต่ว่าคนอื่นเราไม่เห็น
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.